ครับ
นี้เนี่ยเป็นชาวฮอลแลนด์ค่ะอายุ
อะฮะ
72 ปีแล้วค่ะแต่ว่าไปหาตำรวจด้วยสภาพเลือดอาบหน้าค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะให้คุณได้ดูว่าที่พูดเนี่ยมันไม่ได้เกินจริง
โอ้ นั่นไง
โอ้โฮ ชุ่มไปถึงเสื้อ
เลือด คุณเลอะลงมาเต็มเสื้อตรงนี้หมดเลยนะคะและอันนี้เราต้องย้อมสีภาพเอาไว้แต่จริงๆแล้วมันคือเลือดแดงสดเลยเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้นะคะนายอัลฟอนฮูเบอร์ไมเยอร์ค่ะอายุ
ครับ
72 แล้วค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีทางด้านของนายอัลฟอนฮูเบอร์เนี่ยเขาเป็นชาวเนเธอร์แลนด์นะคะเดินโอ้โหกระโผกกระเพกเดินมาเลยแล้วลักษณะเป็นผู้ป่วยอัมพฤกษ์ครึ่งซีกด้วย
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ซาเล้งพ่วงข้างแบบนี้มาที่ป้อมตำรวจสายตรวจทุ่งคาค่ะอย่างที่บอกว่าเลือดอาบหน้าจมูกเบี้ยวแล้วก็หักอีกต่างหากนะคะก็เข้ามาแจ้งค่ะแจ้งตำรวจบอกว่าเขาเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายมาเล่าแบบนี้ว่าเขาไปเช่าบ้านอยู่หลังนึงซึ่งก็อยู่จนถึงทุกวันนี้นี่แหละบ้านหลังนี้เช่าอาศัยมา3 ปีแล้ว จ่ายค่าเช่าในราคาเดือนละ 8,000 เจ้าของบ้านอยู่ดีบอกจะมาขอขึ้นค่าเช่าเป็น 10,000 ตัวเขาเองเขาก็ไม่เห็นด้วยสุดท้ายมีปากเสียงกัน
ครับ
ระหว่างเถียงกันมีชายไทยไม่รู้มาจากไหนตั้งข้อสังเกตว่าไม่รู้เป็นคนกลุ่มเดียวกับเจ้าของบ้านหรือไม่เข้ามาชกที่หน้าเขาอย่างแรงเขาเนี่ยหน้าหงายเลือดทะลักไหลออกปากจมูกเลยนะคะแต่เห็นท่าไม่ดีไม่สู้นะคะเพราะรู้ว่าตัวเองสู้ไม่ได้เพราะตัวเองป่วยเป็นอัมพฤกษ์ค่ะสุดท้ายเลยมาขอความช่วยเหลือจากตำรวจค่ะ
โอ้โฮ ครับ อือฮึ
ไม่ได้ 2,000 เป็น 25% ไม่ได้ 5% ได้
ขอขึ้นอีก2,000แต่ ไม่ยอมใช่ไหม
ไอ้บอกไม่เอาเขาบอกกันอยู่ออก
อ๋อ
ไปศึกษากฎหมายแล้วว่าขึ้นได้แค่ 5%
เอาบอกคุณออกให้ผมตัง
วันหลังไป
หนึ่งไอ้บอกไอ้ให้คุณตังแล้วเมื่อไรจะมาทีนี้ผมให้คุณ2
ดูมาแล้ว
เดือนนะ1 เดือนเช้า1 เดือนฝากนะเสมอ
อยู่มากี่เดือนแล้ว
3 ปี
3 ปีแล้วอ๋อเขาจะขอขึ้น
ไอ้เช็ควิ่ง300,000 บาทแล้ว
โอ้ แล้วอยู่กับใคร
กับหมาสุนัข
อยู่คนเดียวกับหมา
โอ้โฮเขาพูดภาษาไทยได้ดีเลยนะ
ใช่ค่ะ
อยู่ไทยมา3ปีแล้วนะครับก็อธิบายให้ฟังเขาจะขึ้นค่าเช่าเนี่ยนะครับ
ใช่ อยู่เมืองไทยมาหลายปีแล้วก็เลยพูดไทยค่อนข้างชัดค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ตำรวจก็รับแจ้งความนำตัวนะคะทางด้านของชาวฮอลแลนด์รายนี้เนี่ยไปทำแผลที่โรงพยาบาลตรวจร่างกายเอาผิดค่ะกับคนก่อเหตุก่อนทีนี้พอมีการตรวจสอบเนี่ยปรากฏบ้านหลังเกิดเหตุที่เขาเช่าอยู่เนี่ยอยู่บริเวณริมทางรถไฟคุณเชื่อไหมว่าห่างจากป้อมตำรวจสายตรวจทุ่งคาแค่3
อืม
กิโลชาวบ้านเนี่ยเห็นแบบนี้วิพากษ์วิจารณ์กันอย่าบอกโหนี่กระทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าเพราะทางด้านนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรายนี้เขาก็ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ด้วยอยากให้ตำรวจนำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
ครับ